สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีครั้งใหญ่มโหฬารในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย Magician นะคะ หนึ่งดาบ เก้าถ้วย Temperance นะคะ Emperor พลังงานค่อนข้างดีมากๆนะคะ Fool Hierophant สองถ้วย Devil นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Queen of Wands เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้รับความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จที่มาจากการทำงาน การประกอบอาชีพต่างๆนะที่มันจะส่งผลดีทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้ามากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถ เป็นงานที่เราไม่เคยทำ แต่ก็อย่าได้กลัวนะ จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความสามารถของเรา คุณสามารถทำสำเร็จได้ในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีโอกาสได้เจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆนะ มีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ก็พร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆนะ ช่วยส่งเสริม ช่วยโปรโมททำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ แม้ว่าเราจะมีความขยันหมั่นเพียร มีความเก่ง แต่ถ้าเรา ขาดการสนับสนุนนะ ชีวิตการทำงานก็คงจะก้าวหน้าได้ช้านะคะ ก็ขอให้คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ น้อมรับในทุกๆคำแนะนำ ในทุกๆคำติชม ก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตา แล้วก็จะมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ ดวงการงานนะค่อนข้างสดใส หรือถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ มีโอกาสได้เจองานที่ดีที่มันตรงกับความรู้ความสามารถ เป็นงานที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้เงินเดือน แล้วก็ความก้าวหน้าความสำเร็จด้วยนะคะนะก็จะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู แต่ว่าถ้าเราไปร่วมงานกับใคร หรือทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครดูด้วยนะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมถูกกฎหมายไหมนะคะนะมิฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นเรื่องไม่ดีสิ่งผิดกฎหมายก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ที่สูงนะคะนะก็ต้องดูเรื่องของความถูกต้องด้วย ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะชีวิตมันจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความเก่งรอบด้าน อาจจะด้วยประสบการณ์ที่คุณได้เจอเจอที่สั่งสมมานานนะคะ หรือการที่คุณ ฝึกฝนลองผิดลองถูก พัฒนาความรู้ความสามารถก็จะทำให้คุณเก่งขึ้น ทำงานเก่งจนได้รับคำชม มีคนอยากมาร่วมงานกับคุณมากมายนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของอาการใช้ความคิดนะ มีไอเดียที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ งานที่ต้องใช้เรื่องของไอเดียนะคะ ก็จะรังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างดีมากๆ อาจจะเป็น content creator นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรืองานด้านศิลปะนะ ที่จะมีผลงานที่สร้างชื่อเสียง มีคนยอมรับในตัวคุณ ยอมรับในศักยภาพของคุณมากขึ้น แล้วก็มีคำพูดที่มีเสน่ห์ คำพูดที่มันมีพลัง พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะ พูดอะไรไปก็จะสร้างความสำเร็จ แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะ งานที่ต้องใช้คำพูด อย่างเช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้า พนักงานขายเซลล์ในหน้าต่างๆ ช่วงนี้คำพูดมันจะสร้างเสน่ห์เรียกเงิน เรียกความสำเร็จมากมาย แต่ก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีด้วยนะคะ คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่เราจะพูดจะสื่อสารอะไรออกไปนะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าเราใช้คำพูดในทางไม่ดี อย่างเช่น พูดให้ร้ายคนอื่น พูดไม่จริง มันก็จะลดทอนเสน่ห์คำพูดของเราด้วยนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะพูดในสิ่งที่ถูกที่ควร ก็จะยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีธนูอย่างแน่นอนนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนงาน หรืออาจจะมีบทบาทหน้าที่ที่เปลี่ยนไปก็ได้ อาจจะต้องรับผิดชอบงานที่สูงขึ้นนะคะ ได้เป็นหัวหน้า เป็นอ่า เป็นเหมือนเป็นเจ้านาย หรือมีอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการสั่งการนะ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่มันอาจจะสร้างความกังวลใจให้กับเรานะ เป็นงานที่กดดันมากขึ้น ก็พยายาม มีสตินะทำงานด้วยความสุขุมรอบคอบ ก็จะทำให้การทำงานนั้นราบรื่นประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงทุกการเริ่มต้นจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะก็ดีนะคะ งานสื่อออนไลน์นะคะนะค่อนข้างดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตน การขายสินค้านะก็เฮงปัง สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว แล้วก็มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เหมือนคำอธิษฐานที่คุณได้ร้องขอไปนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะอวยพรอวยชัยให้คุณได้ดังหวัง ขอให้คุณกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ มีความขยันหมั่นเพียรนะมีความใจสู้มุ่งมั่นตั้งใจ คุณก็จะได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอย ได้รับโอกาสดีๆ ชีวิตดูราบรื่นขึ้น หรือแม้คุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ สามารถที่จะหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ศัตรูหมู่มารคนที่คิดไม่ดีกับเรา เขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ก็ด้วยเกาะแห่งความดีนั่นแหละนะคะ ความดีที่จะคอย ช่วยเหลือคุณคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆ ไม่ให้มาทำอะไรเราได้นะ ก็ขอให้กระทำแต่ความดีนะ ชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะ ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็ได้นะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือว่าจะเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือผู้ยากไร้คนด้อยโอกาสต่างๆนะ ก็เป็นสิ่งที่ดี เราอาจจะบริจาคสิ่งของนะ ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เหมือนส่งต่อให้กับคนที่ยังขาดโอกาสในสิ่งนี้อยู่นะคะ เป็นการแบ่งปันโดยที่เราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินก็ได้นะ แบ่งปันสิ่งของ แบ่งปันโอกาสดีๆ หรือการมอบให้กำลังใจนะคะ การให้ความรู้ก็เป็นการแบ่งปันนะ ที่จะทำให้คนเหล่านั้นนะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนเป็นการที่เราได้ให้ชีวิตนะ ให้สิ่งดีๆนะ เหมือนเราให้เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมานะคะ บางทีการช่วยเหลือคนอื่น การทำบุญมันจะทำให้เรามีความสุขกับการเป็นผู้ให้ แต่ว่าการให้ก็ต้องให้ในแบบที่ไม่มากเกินไป แล้วก็มีขีดจำกัดนะคะ นะก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีธนู ดวงความรักนะก็สดใสโดยเฉพาะคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์นะที่จะได้เจอคนที่เราถูกใจ รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกพบนะอาจจะเป็นรักแรกนะรักแรกพบของคุณก็ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูดีๆด้วยนะมีไพ่เดวิลนะคะคือนอกจากจะอย่าไว้ใจใครง่ายๆแล้วก็ต้องอย่าไว้ใจเรื่องของความรักด้วยถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์อันนี้ต้องคิดให้เยอะนะคะอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะว่าสิ่งที่เราเห็นนะรูปโปรไฟล์ที่มันดูหรูซะเหลือเกินนะคะจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นพวกมิจฉาชีพไหมเราก็ต้องอดูให้ดีๆนะคะอย่าเพิ่งหลงเชื่อถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะให้เพื่อนให้คนในครอบครัวนะช่วยดูช่วยสแกนให้อีกครั้งหนึ่งมีความรักได้ก็ต้องมีสติให้มากๆอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้นคนดีๆก็มีนะคนที่รักจริงหวังแต่งก็มีคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อสิ่งไม่ดีมันก็มีเยอะเหมือนกันนะคะตัวเรานั่นแหละนะที่จะต้องมีสติให้มากๆสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆผ่านพ้นคนไม่ดีไปได้นะคะนะก็ขอให้มีสติให้มากกับเรื่องของความรักหรือถ้าเป็น ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะต้องระวังเรื่องของคำพูดหรือการใช้อารมณ์ต่อกันนะบางทีอาจจะหงุดหงิดใส่กันเผลอพูดคำพูดที่ไม่ดีออกไปก็อาจจะทำให้คนรักเนี่ยรู้สึกน้อยใจโกรธได้นะคะคำพูดนี่มันก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็สร้างรอยร้าวนะได้ด้วยเหมือนกันต้องระมัดระวังด้วยนะทำดีต่อกันไว้พูดจาดีๆต่อกันนะคะถนอมน้ำจิตน้ำใจกันก็จะทำให้ความรักมีความสุขแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะก็หาเวลาไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะอาจจะพากันไปทำบุญก็ได้นะไปทำสิ่งที่มันเป็นสิริมงคลนะร่วมกันก็เหมือนเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นหรือไม่อาจจะเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะก็จะทำให้คุณสองคนเนี่ยได้มีช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันนะทำสิ่งดีๆร่วมกันก็จะทำให้รักกันมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องของการทำงานนะที่กำลังจะประสบความสำเร็จปัญหาต่างๆมันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นเหมือนคุณจะได้เจองานที่เหมาะสมกับคุณเป็นงานที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าหรือถ้าทำธุรกิจนะคะก็มีโอกาสที่จะสร้างกำไรนะมีผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ไปได้ดีกับธุรกิจนั้นๆด้วยแต่สิ่งสำคัญก็คือความพยายามแล้วก็ความอดทนความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลาดังนั้นอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้กันไปนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องอาศัย ความตั้งใจความใจสู้นะถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะนะก็เชื่อเลยว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอไม่ละทิ้งความพยายามก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้าง แต่อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวอีกต่อไป เพราะคุณก็เจอมาหมดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ สัญชาตญาณนะที่มันจะนำพาคุณให้ทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ คุณจะมีเซนส์หรือมีสัญชาตญาณที่แม่นยำมากขึ้น คุณจะรู้ว่าพอปัญหานี้เกิดขึ้นแล้ว คุณจะแก้ไขอย่างไร หรือคนคนนี้เราควรจะเข้าหาอย่างไร ซึ่งเซนส์มันก็มาจากประสบการณ์ที่คุณได้เจอเจอนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามในชีวิตเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะก็ขอให้กระทำความดีในรูปแบบต่างๆ อย่างน้อยๆนะคะ การทำดีมันก็เป็นเหมือนเป็นเกราะป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะกันสิ่งไม่ดีไม่ให้มาทำอะไรคุณได้ แล้วก็โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ